มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของ Sandi Ritta นะคะ ว่าฟ้าเนี่ยแบบขายดีขนาดไหน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าแบบมันก็ไม่น่าเชื่อนะว่า เราสั่งแบบทั้งเซรั่มแล้วก็กันแดดเนี่ย มาให้ตัวเองนะคะ เก็บไว้ประมาณ 5 ชุด แล้ววันนี้คือไม่ถึงแบบ 1 สัปดาห์ สามารถบอกได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามว่าเอ้ยแบบฟ้าแบบทำไมหน้าใสจังแบบ พี่ฟ้าน้องฟ้าหน้าใสจังเลย ไปใช้อะไรหรอ แล้วแบบทำไมแบบ มีของดีไม่แนะนำอะไรเงี้ยนะคะ ตอนแรกก็คิดนะว่าแบบจริงๆเราไม่ใช่ไม่แนะนำนะ แต่เราไม่อยากบอกว่า มันดียังไงจนกว่า จะมาทักเราเองใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะก็คือมาทักฟ้าแล้วฟ้าก็เลยแบบ มาแชร์เลยว่าวันนี้นะฟ้าแชร์เลยว่าเนี่ยตอนนี้โปรโมชั่นแถมสบู่เนี่ยค่ะสบู่ Sandi Ritta นะคะโอ้กลับหัวนะคะกลับหัวนี่ค่ะแถมสบู่คือเนี่ยการันตีว่ามันห่อมาจริงๆนะจากบริษัทเครือบ้านครีมอะค่ะห่อแพ็คมาแล้วก็ส่งถึงบ้านเพื่อจะเก็บไว้ตอนแรกนะกะว่าเต็มที่ค่ะไว้ใช้อย่างละ2ชุดเพราะว่าเรารู้แหละว่าเรา ควรจะเก็บไว้เพื่อใช้ต่อเนื่องใช่ไหมคะสุดท้ายค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะ ว่าเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เหลืออยู่แบบชุดเดียวเลยเพื่อนๆแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะขายดีมากๆเลยสบู่ก็ใช้ดีและเซรั่มกันแดดเนี่ยของคู่กันเนี่ยใช้ดีมากๆนะคะวันนี้ค่ะก็มีโปรโมชั่นนะคะฟ้าก็แนะนำเลยค่ะว่า2ชิ้นที่ฟ้าพูดไปอ่ะทั้งเซรั่มและกันแดดค่ะ ราคาไม่ถึง 1,200 บาท ทำไมไม่รีบคะ ถ้าหน้าใสขนาดนี้ค่ะ ทำไมไม่รีบล่ะคะ นะคะ ก็ควรจะนะคะเน้นว่าเราควรดูแลผิวหน้าตั้งแต่วันนี้ของฟ้านะคะฟ้ามีปัญหาเรื่องของกระค่ะจะมีกระบ้างบนใบหน้าแต่วันนี้ค่ะ รับประกันจบด้วยเรื่องของผิวหน้าขาวใส นะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าหลักๆเลยนะคะ ที่ฟ้าชอบที่สุดคือเซรั่มอ่ะเหมือนเซรั่มขวดนี้นะคะ ฟ้าขออนุญาตหยิบกล่องให้ดูเลยนะคะกล่องนี้ค่ะ เซรั่มขวดเนี้ยในกล่องเนี้ย มีไฮยามีวิตามินซีมีอัลฟาบูติน แล้วทำไมเราไม่เลือกล่ะคะก็เพราะว่าแบบปกติฟ้าซื้อแยกไงคะฟ้าซื้อแยกราคาก็สูงด้วยที่ซื้อแยกวันนี้นะไม่ต้องซื้อแยกเลยวันนี้อยู่ในขวดนี้นะคะของ Sandi Ritta ค่ะสารสกัดจากข้างแบบเมืองนอกทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบไฮยาอิตาลีอัลฟาอาบูตินจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็วิตามินซีจากญี่ปุ่น